ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับผมตรุษจีนนี้นะฮะใครที่เข้าเจก็ขอให้ผอมๆนะฮะ ใช่ป่ะ เขาเรียกว่าใครที่กินมังกินอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้ผอมๆขอได้บุญเยอะๆนะครับ แล้วก็ ต้องการอะไร ฮะ แสบจริงๆนะครับขอให้รวยๆเฮงๆมีแฟนหล่อๆทุกคนเลยนะจ๊ะเด็กๆ ซิน
อ่ะฝากอะไรถึงน้องหน่อยครับ
คิดถึงนะฮะวาเลนไทน์นี้ก็ใครที่มีคู่ก็ขอให้รักกันยืนยาวก็ใครที่โสดอยู่ก็ขอให้เจอเนื้อคู่เร็วๆครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะ